สีแดงนะครับสีแดงมันคือ NPL นะครับเห็นว่าจริงๆมันมีบางช่วงอ่ะหลังปี 2022 จริงๆเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับเพราะมันผงกหัวลงไปแล้วนะครับแต่หลังจากที่ตัวมาตรการจากทางแบงก์ชาติมันเริ่มหมดไปปรากฏว่ากลับมาแล้วนะฮะ ผงกหัวขึ้นมาปึ๊บขึ้นมาแล้วก็ดูสิครับเนี่ยอันนี้ตัวเลขนี่สูงมากๆเลยนะครับทุกคนนะตัวเลขมันอาจจะเล็กหน่อยเนาะ นะครับแต่ว่าตอนนี้ NPL เห็นไหมครับที่เครดิตบูโรเขาคำนวณมานะ NPL บวก SM บวก Special Mention ที่เริ่มผิดนัด ชำระหนี้แต่ยังไม่ถึง90วันแต่เป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงแล้ว ว่า red flag แล้วนะมีธงสีแดงขึ้นมาอาจจะยังไม่ถึงสีแดงธงสีส้มขึ้นมาแล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยต้องระวังต้องระวังเพราะฉะนั้น รวมเลยเอา2ก้อนนี้รวมกันเท่ากับว่า ความสุ่มเสี่ยงอยู่ที่ 12.2% เยอะมากถ้าคิดเป็นเม็ดเงินตัวที่สุ่มเสี่ยงมากๆคือ 1.66 ล้านล้านบาทนะฮะ แล้วคาดการณ์นะว่าถ้าบริหารจัดการได้ไม่ดีมากเพียงพอตัวเลขนี้อาจจะทะลุ 1.2 ล้านล้านบาท มหาศาลมากๆนะครับถ้าคุมไม่ดีเนี่ยอันนี้ผมเลยคิดว่ามันเป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังเฝ้าติดตามแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันจะไหวไหมนะ ขึ้นหน่วยมันล้านล้านนะครับมันโอ้โหเยอะนะฮะอันนี้เอาใจช่วยมากๆเลย นะครับเพราะว่ามันหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวเลขตรงนี้นี่ยังไม่นับด้วยนะครับว่า มันจะเพิ่มมากขึ้นอีกสักแค่ไหนนะครับในเชิงของ รายได้ของหลายๆกลุ่มหลายๆอาชีพหลายๆธุรกิจตอนนี้ก็แผ่วลง ใช่ไหมครับการทำมาหากินเอาแค่ปกติธรรมดานะ ยาก พอเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันณนาทีนี้เนี่ยมันชะลอลงมานะที่เราเห็นตัวเลข GDP มันโตโตโตเนี่ยนะครับนั่นคือในภาพรวม เข้าไปดูไส้ในจะเห็นว่าโอเคบาง sector มันได้นะครับหรือบริษัทยักษ์ใหญ่มันได้นะครับยังไปต่อนะครับแต่คนที่เป็น SME นะครับคนที่เป็นตัวจิ๋วๆตัวเล็กๆคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยติดลบนะครับ หนักเลยนะฮะนะนี่อันนี้เอามาให้เห็นกลางให้เห็นข้อมูลแบบชัดๆเลยนะครับว่าหนี้ก้อนใหญ่ก็โตมาก NPL ก็สูงมาก SM ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเยอะสุดๆเลยสินเชื่อภาคธุรกิจเนี่ยเขาเริ่มไม่ปล่อยละ เพราะฉะนั้น loan growth หรือว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยมันเริ่มแผ่วลงเริ่มแบบปักหัวลงใช่ไหมครับหรือโตอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ปักหัวลงอีกเห็นเทรนด์ชัดนะครับแต่ว่าคุณภาพของสินเชื่อโดยเฉพาะ SME เนี่ยแบงก์ชาติเขาชี้ให้เห็นแล้วนะครับ นะเราเพิ่งเห็นในรอบนี้นะครับการประชุมรอบล่าสุดนะครับที่ชี้เห็นชัดๆเลยว่า ตัวที่เป็น NPL ของ SME กำลังมีปัญหา นะฮะทั้ง SM Special Mention กับ NPL นะครับแล้วอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ฝั่งของแบงก์ชาติเองอาจจะ ต้องมีความจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูแต่นี่คือการส่งสัญญาณของเขานะครับนะเพราะทุกคนเห็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ แล้วยังไม่นับนะว่านี่คือตัวเลขที่ส่งทางการไง มันจะมีแบบเศรษฐกิจนอกระบบแรงต่างใช่ไหมครับ ที่ off record นะที่มันไม่อยู่บนระบบเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหล้มหายตายจากอีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ผมได้คุยกับฝั่งของเครดิตบูโรเนี่ยนะครับก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของตัวบัตรเครดิตด้วยใช่ไหมครับที่มีการปรับ ขั้นต่ำจากฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วล่ะนะต้นปีนี้นะฮะที่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับที่ช่วงโควิดเนี่ยเขามีการปรับลดลงมาขั้นต่ำเนี่ยรู้สึกจะจาก 10% เหลือ 5% ใช่ไหมแล้วก็ต้นปีนี้ขยับจาก 5% กลายเป็น 8 นะครับฝั่งของเครดิตบูโรบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดแต่มันคือเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้หนี้บัตรเครดิตเองเนี่ยมันก็ผงกหัวกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาหมุนเงินไม่ทันจริงๆนะครับแล้วการที่ จ่ายแค่ขั้นต่ำจริงๆก็หนักมากแล้วเราเคยทำอธิบายในเรื่องนี้แล้วนะครับนะฮะในรายการของเราเนี่ยนะครับนะเพื่อให้เห็นภาพว่าการที่เราจ่ายเงินแค่ขั้นต่ำเนี่ยผลเสียมันมีอะไรตามมาเยอะแยะมากมายแต่เอาแค่ว่าขั้นต่ำแย่แล้วใช่ไหมครับแต่คนจำนวนมากจ่ายขั้นต่ำยังไม่ไหวเลย นะครับซึ่งพอมีการขยับจาก 5% กลายเป็น 8% ตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนี่ย แล้วข่าวล่าสุดคือขยายระยะเวลาไปอีก1ปีนะครับที่จะคงขั้นต่ำเอาไว้ที่ 8% เนี่ยนะนั่นก็แปลว่า มันจะทำให้ คนบางกลุ่ม อาจจะยังไปต่อไม่ไหว นะครับอันนี้คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับคงเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเหตุผลนะครับที่ตัวเลข NPL มันก็เลยเร่งตัวสูงขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีผลกระทบในทางอ้อมด้วยนะครับทุกคนใน การวิเคราะห์นะครับเพราะว่าฝั่งของหนี้นะครับถ้าเราแบบกู้หนี้ยืมสินมาแบบเต็มแม็กนะครับพวกหนี้ครัวเรือนถ้ามันเต็มแม็กซ์จริงๆเนี่ยนะครับการที่เราจะกู้อีกมันก็จะยากละสถาบันการเงินเขาก็อาจจะไม่ได้มีการปล่อยละอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็แปลว่าการอุปโภคบริโภคมันจะตึงมือนะฮะ แล้วมันก็หมายความว่ายังไงมันก็หมายความว่ากลุ่มพวกค้าปลีกต่างๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่ถูกกดลงมานะครับในช่วง 2-3 ปีล่าสุดเนี่ยนะครับที่มันไม่ไปไหนเลยนะครับทั้งที่จริงๆผลประกอบการก็ยังไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นจริงๆมันแย่แหละนะครับแต่มันก็ยังโอเคอยู่นะครับเทียบกับหลายๆธุรกิจเขายังทำกำไรได้มหาศาลนะครับ พอเป็นในมุมของการลงทุนเองเนี่ยนักลงทุนบางกลุ่มก็อาจจะมองไงว่าโอ้กำลังซื้อมันยังแผ่วนะครับแล้วเป็นหนี้ครัวเรือนค่อนข้างเยอะการที่ไปซื้อสินค้านะครับพวกค้าปลีกอะไรต่างๆนะครับมันก็คงจะไม่สามารถซื้อได้บ่อยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้บ่อยเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับพอมันเปลี่ยนไม่ได้บ่อยมันก็เลยมีผลกระทบต่อในเชิง sentiment นะครับในเชิงของอารมณ์ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับกลุ่มนี้มันก็เลยเป็นอีกเหตุผลส่วนหนึ่งที่มันเลยไม่ค่อยดีนะครับแต่โอเคเดี๋ยวว่ากันนะครับว่า valuation เนี่ยมันเริ่มที่จะได้นะครับประกอบกับมาตรการภาครัฐก็น่าจะมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในเรื่องของกลุ่มนี้คนเริ่มกลับมาเล่นละนะครับในช่วงประมาณ 2-3 เดือนล่าสุดนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวกองทุนวายุภักษ์ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อ๋อโอเคอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องตามนะ คือ NPL นะครับ 1.16 ล้านล้านบาทเนาะนะครับแล้วก็3กลุ่มที่ฝั่งของเครดิตบูโรเขาไฮไลท์ไว้นะครับกลุ่มบ้านกลุ่มรถกลุ่มเครดิตการ์ดนะครับตอนนี้ 1.16 ล้านล้านบาทรวมๆทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันอาจจะพุ่งกลายเป็น 1.2 ล้านล้านบาทซึ่งอันตรายมากๆ